เอาละครับ สวัสดีทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้นะครับการใช้ตัว Power BI DAX นะครับหรือ Data Analysis Express นะครับ ในการ สร้างคอลัมน์ขึ้นมานะครับ เราไปเริ่มกันเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรา นะครับจะมา เรียนรู้นะครับในการใช้นะครับคำสั่ง DAX หรือ Data Analysis Expression นะครับในการ สร้างคอลัมน์นะครับที่เราต้องการขึ้นมานะครับโดยเราจะใช้ฐานข้อมูลคือโปเกมอนนะครับ ซึ่งในแถบด้านข้างเราก็จะมี Report View นะครับ Table View นะครับแล้วก็ Model View ถ้าเราคลิกไปที่ตัว Table View เราก็จะเห็นข้อมูลนะครับที่เรา ต้องการจะ นำไปใช้งานนะครับตามที่เห็นในรูปเลยนะครับ ทำ ค่าเฉลี่ยนะครับนะระหว่าง HP Attack แล้วก็ Defense นะ โอเคเราสามารถทำได้ไงนะครับ เดี๋ยวเราออกไปกัน เนี่ยถ้าเราลบนะพวกข้อมูลที่ไม่ต้องการให้เป็น delete ครับ for model ครับ นั้นก็จะลบข้อมูลนะครับออก นะครับสมมติเราคีย์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราไม่ต้องการนะครับเราสามารถลบ ออกได้นะครับแบบนี้นะครับ นะครับเดี๋ยว มาเริ่มกันเลยนะ เราจะสร้างคอลัมน์ขึ้นมาคอลัมน์หนึ่งนะครับปกติถ้าเราคลิกไปที่ Table View นะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้เนาะแล้วก็ไปที่ New Column นะครับเพื่อสร้างคอลัมน์ใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ถ้าเราสร้างคอลัมน์โดยปกติมันจะเป็นคอลัมน์ ในสุดนะครับแต่เราสามารถ ที่จะเลือกได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ ให้มันอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ หาย <laughs> เอาใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สร้างกด new column นะครับ ก็จะมีขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่คำว่า average นะครับ power เดี๋ยว power ครับนะครับ โปเกมอนนะครับ attack นะครับบวกนะครับ defense นะครับ บวกกับ HP เลยแล้วกัน เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ เป็นค่าเฉลี่ยโทษ เอานะครับใส่วงเล็บ อันนี้เราก็หารนะครับด้วย3นะครับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด enter นะครับ เราก็จะเห็น average power ขึ้นมานะครับนี่ไง นะครับโดยการเฉลี่ยนะครับ attack defense แล้วก็ HP นะครับ ถ้าเราจะเห็นตัวเลขนะครับแบบนี้ไม่สวยงามเราก็สามารถนะครับไปใช้ตัวนี้ได้นะครับ โดย ใช้เรื่องของ format นะครับ เพื่อแก้ไขนะครับ ได้ นะครับ อันนี้ก็คือ มีศูนย์นะครับก็เอาตัวเลขกลมๆแล้วกันเนาะนะครับแบบไม่มีจุดทศนิยม นะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับมากลับมาที่ข้อมูลเดิมนะโปเกมอนเหมือนเดิมนะ ที่ตารางนะครับ ตัวนี้ มันจะมีตัวเลขที่จะเป็นตัวเลขนะ พวกนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะครับ เลขตัวกลมแบบนี้ ทีนี้ในส่วนนะครับ ของ ตัวเลขบางทีถ้าเราใช้ ฟังก์ชัน คือก่อนหน้านี้เราสามารถใช้ ค่าทางคณิตศาสตร์เช่นหารบวกลบคูณหารนะ ของคอลัมน์วันนี้ทำไปแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องใช้ เรียกว่าสูตรนะครับในการ ทำละกันนะ มันจะมี attack กับ defense ใช่ไหมเราจะหาร attack ด้วย defense นะครับโดยใช้สูตร ก็ใช้ไปที่ new column ตรงนี้นะ เราสร้างคอลัมน์ขึ้นมาใหม่ นะครับ ทีนี้ลองใส่คำว่า โอ้ภาษาไทยอีกแล้ว attack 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 y ได้ไป นะครับ defense แล้วกัน เป็นเท่ากับนะครับเราก็ใช้สูตรนะครับ DAX คำว่า divide ครับ นี้ ปิด divide ตัว i divide นะครับ ขยายให้มันใหญ่ๆหน่อยได้ไหม divide นะครับ เลื่อนลงมาได้ไหมเนี่ย เลื่อนยังไงนะ น่าจะเลื่อนได้ไม่ใช่เลย divide นะครับ center นะครับกด shift enter มันจะเลื่อนลงไปให้เลย divide นะครับด้วยแล้วก็ใส่นะครับ attack นะครับเราไม่อาจจะไม่ต้องระบุตัว ตารางก็ได้นะครับมันมีตารางเดียวนะครับ แต่ถ้ามีหลายตารางควรจะระบุตารางนะครับอันนี้จะระบุชื่อคอลัมน์ไปเลย นะครับ attack นะครับเฮ้ย กดผิดนะครับ นะถ้าก็เราไม่ถูกต้องมันจะขึ้น error แบบนี้นะครับไม่เป็นไรอย่าเพิ่งสนใจ attack นะครับ ก็ฟังก์ชันที่2นะครับคือ ตัวที่จะหา attack defense กด enter ได้ไหม โอเคนะครับนี่จะได้สัดส่วนนะ attack นะครับหารด้วย defense นะครับตามนี้ divide ตัวนี้นะครับ divide ตัวนี้มันจะมีข้อดีคือมันจะแก้ปัญหาเรื่องหารด้วยศูนย์ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่า ตรง attack นะครับ divide by defense นี่เราสร้างขึ้นมานะตัวนี้นะ จะมีตัวเลขนะครับทศนิยมเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะไปแก้ไขโดยใช้ตัวนี้ได้นะครับเป็นตัว change number of decimal นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้เปลี่ยน ได้แต่ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้นะครับเราสามารถใช้คำสั่ง นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ int นะครับ int กดนะครับ int นะครับแล้วก็ใส่วงเล็บ ไปนะครับเพื่อเปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็มหน่อยดูซิได้ปะ นี่นะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มให้นะครับสัดส่วนเป็นจำนวนเต็ม1 0 2ครับ0นี่ก็คืออาจจะมีหน่วยย่อยอยู่นะครับแต่ว่ามันตัดออกให้ นะ มาดู ค่าที่แท้จริงนะครับโดยการตัด นี่คือเป็น โอ้กดผิดนะครับ error หน่อย นะครับกดคลิกถูกตรงนี้ก็ได้นะครับมันก็จะคำนวณให้ อ๋อโอเคมันไม่กลับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นนะนี่เป็นค่าจำนวนเต็มอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยไม่กลับให้ เราก็สามารถกด นะครับย้อนได้ไหมไม่ได้เป็นสูตรนะโอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเราย้อนไม่ได้ละคือว่า